เคยสงสัยกันไหมครับว่า ในโลกที่ดูเหมือนจะทันสมัยเป็นหมดทุกอย่างแล้วเนี่ย ยังมีกลุ่มคนที่ยังคงรักษาความเชื่อดั้งเดิมของบรรพบุรุษเอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่น วันนี้เราจะลองไปสำรวจโลกแห่งวิญญาณของชาวขมุกันครับ แล้วเราจะเข้าใจเลยว่า ความเชื่อกับวิถีชีวิตของพวกเขามันเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้งขนาดไหน โอ้โห คำถามนี้น่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของความเชื่อสองแบบที่แตกต่างกัน แต่มันคือเรื่องของการอยู่ร่วมกันอย่างลงตัวเลยล่ะครับ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกัน ว่าชาว Kmhmu เขามีวิธีผสมผสานความเชื่อดั้งเดิม เข้ากับพระพุทธศาสนาได้ยังไง จนกลายเป็นเอกลักษณ์ที่น่าทึ่งมากๆ คือคำว่าโร้ยเนี่ยมันเป็นหัวใจสำคัญของความเชื่อทั้งหมดของชาว Kmhmu เลยก็ว่าได้ครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องผีสางที่น่ากลัวนะ แต่มันคือแนวคิดที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในธรรมชาติเนี่ยมีชีวิต มีจิตวิญญาณหมดเลย ตั้งแต่ต้นไม้ใบหญ้าไปจนถึงผืนดินและสายน้ำซึ่งแน่นอนว่ามันมีอิทธิพลต่อทุกย่างก้าวในชีวิตของพวกเขาครับ เอาล่ะครับ พอเราเข้าใจคอนเซปต์ของโร้ยกันแล้วเนี่ย ทีนี้เรามาขยับภาพให้ใหญ่ขึ้นอีกนิดนึง มาดูกันในระดับชุมชน ที่ซึ่งมีวิญญาณผู้พิทักษ์คอยดูแลความสงบสุขของทุกคนในหมู่บ้านอยู่ครับ ซึ่งวิญญาณชุมชนเนี่ยนะครับหลักๆ เลยที่ชาว Kmhmu ให้ความเคารพเนี่ยมีอยู่ สอง ประเภทด้วยกัน ซึ่งแต่ละประเภทก็มีบทบาทและก็พิธีกรรมที่แตกต่างกันไปอย่างน่าสนใจเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อะดูในตารางนี้จะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ ผีหลวงเนี่ยจะเป็นพิธีใหญ่ จัดปีละครั้งหลังเก็บเกี่ยว เพื่อขอบคุณธรรมชาติสำหรับผลผลิต ส่วนผีหมู่บ้านจะเป็นเรื่องของการขอความคุ้มครองในเหตุการณ์สำคัญต่างๆ ของหมู่บ้าน นี่คือการแสดงความเคารพต่อทั้งสิ่งที่มองเห็น และมองไม่เห็น ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของความสมดุลในวิถีชีวิตของชาว Kmhmu เลยครับ แล้วเคยคิดกันไหมครับว่า เอ๊ะในเมื่อพิธีกรรมมันศักดิ์สิทธิ์และสำคัญขนาดนี้ แล้วชาว Kmhmu เขามีวิธีบอกคนภายนอกได้ยังไงว่า ตอนนี้ห้ามรบกวนนะ โดยที่ไม่ต้องใช้คำพูดเลยสักคำ คำตอบก็คือ คำนี้เลยครับ เจ้าตะแลนี่แหละครับ มันคือสัญลักษณ์ที่ทำจากไม้ไผ่สานอย่างสวยงามเลยนะ แต่ความหมายของมันน่ะ ยิ่งใหญ่กว่านั้นเยอะเลยครับ มันคือเขตแดนศักดิ์สิทธิ์ที่มองเห็นได้ เป็นการประกาศแบบเงียบๆ แต่ทรงพลังมาก ว่าณที่แห่งนี้และเวลานี้คือพื้นที่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จากภาพใหญ่ระดับหมู่บ้าน คราวนี้เราลองซูมเข้ามาดูในพื้นที่ที่เล็กลงมาหน่อย แต่อบอุ่นและก็ใกล้ชิดที่สุด นั่นก็คือครอบครัวนั่นเองครับ สำหรับชาว Kmhmu เนี่ยนะคำว่าครอบครัวมันไม่ได้หมายถึงแค่คนที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ แต่มันยังรวมถึงบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วด้วย หรือที่เรียกว่าผีประจำตระกูล ซึ่งพวกเขาก็เชื่อกันว่ายังคงคอยดูแลและให้พรลูกหลานอยู่เสมอ คำพูดเนี้ยสรุปแก่นของเรื่องนี้ได้ดีมากๆเลยครับ การให้ความเคารพบรรพบุรุษเนี่ยมันไม่ใช่แค่การมองย้อนไปในอดีตนะ แต่มันคือการขอพร การขอความคุ้มครอง เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของลูกหลานในอนาคตด้วย จะเห็นได้เลยนะครับว่าชีวิตของชาว Kmhmu เนี่ยมันผูกพันกับฤดูกาลแล้วก็พิธีกรรมแบบแยกกันไม่ออกเลยจริงๆ โดยเฉพาะช่วงสงกรานต์นี่แหละครับ โอ้โห เป็นเหมือนจุดที่ทุกอย่างมาเจอกันเลยทั้งโลกของวิญญาณและโลกของมนุษย์ ที่ซึ่งทั้งชุมชนและครอบครัวจะมารวมตัวกัน เพื่อเฉลิมฉลองแล้วก็ขอพรครับ เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูกันบ้างดีกว่าว่าความเชื่อที่ฟังดูอาจจะจับต้องยากนิดนึงเนี่ย มันถูกเอามาปรับใช้ในชีวิตจริงได้ยังไง โดยเฉพาะเรื่องปากท้องที่สำคัญที่สุดอย่างการเกษตร พิธีกรรมที่ว่านี้ก็คือประเพณีสงเคราะห์ครับ ซึ่งมันไม่ใช่แค่การขอพรธรรมดานะครับ แต่มันคือการสร้างขวัญและกำลังใจครั้งใหญ่ให้กับทุกคนในชุมชน ก่อนที่จะเริ่มต้นฤดูกาลเพาะปลูกครั้งใหม่นั่นเอง สไลด์นี้จะโชว์ให้เห็นภาพเลยว่าเขาเชื่อมโยงความเชื่อกับการปฏิบัติได้ยังไง มันเป็นสเต็ปเลยครับ เริ่มจากชำระล้างชุมชนและผู้คนจากสิ่งไม่ดีก่อน จากนั้นก็ไปชำระล้างผืนดิน เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับสิ่งดีๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แต่ว่าความเชื่อของชาว Kmhmu เนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ในพิธีนะครับ มันซึมลึกสะท้อนออกมาผ่านวัฒนธรรม และสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันของพวกเขาด้วย อย่างเหล้าอุหรือเหล้าไหเนี่ยครับ มันเป็นมากกว่าแค่เครื่องดื่มมึนเมานะ แต่มันคือสัญลักษณ์ของมิตรภาพ การเฉลิมฉลองและการเชื่อมต่อเลยก็ว่าได้ครับ มันคือสิ่งที่ทำให้คนแปลกหน้ากลายเป็นเพื่อน และเชื่อกันว่าทำให้มนุษย์สามารถสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ด้วย แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ความเชื่อพวกนี้เนี่ยมันถูกถักทอลงไปบนผืนผ้า ถูกสานเป็นลวดลายบนเครื่องจักสาน แล้วก็หล่อหลอมวิถีการเกษตรให้สอดคล้องกับธรรมชาติ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาสร้างขึ้นมา ล้วนสะท้อนถึงความเคารพต่อโลกแห่งวิญญาณที่อยู่รอบตัวทั้งนั้นเลยครับ ดังนั้นนะครับประเด็นสำคัญเลยก็คือสำหรับชาว Kmhmu แล้ว โลกแห่งจิตวิญญาณกับชีวิตประจำวันเนี่ยมันไม่ใช่สองเรื่องที่แยกกันเลยครับ แต่มันคือรากฐานเป็นที่มาของวัฒนธรรมอันงดงามและมีชีวิตชีวาของพวกเขาอย่างแท้จริง และนี่ก็คือคำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า ในยุคที่โลกทุกอย่างมันหมุนไปเร็วขนาดนี้ ประเพณีที่งดงามและเต็มไปด้วยความหมายลึกซึ้งแบบนี้ จะสามารถปรับตัวและอยู่รอดต่อไปได้อย่างไง อืม นี่คือเรื่องราวที่ยังไม่มีคำตอบตายตัวนะครับ และบางทีคำตอบอาจจะอยู่ในมือของพวกเราทุกคนก็ได้